สองอยากจะทูลขอพระพี่นางไปขึ้นเฝ้าพระเจ้าลุงกับพระเจ้าป้าก่อนนะเพคะ ได้จ้ะถ้าอย่างนั้นน้องๆได้ล่วงหน้าไปก่อนเดี๋ยวพี่ทั้งสองคนเนี่ยเสร็จกิจจากทางนี้พี่จะรีบตามไปนะจ๊ะ พระพี่นางอยู่ทางนี้ก็ระวังตัวด้วยนะเพคะ ไม่ต้องเป็นห่วงจ้ะ
จ้า ฝากดูน้องหญิงทั้งสามของหญิงด้วยนะแม่นางข้าหลวง พระพี่นางเพคะ
ว่าไงจ๊ะเดือนเพ็ญ
ดูสิเพคะดอกกล้วยไม้เนี่ยสวยสวยดอกกุหลาบก็บานงามสะพรั่งเลยเพคะพระพี่นาง
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่เก็บดอกไม้น้องหญิงต้องช่วยพี่ร้อยพวงมาลัยด้วยนะ
พระพี่นาง
พบกับศิลปินฝ่ายชายในทีมงาน
ผมฉันช่วยเก็บอย่างเดียวนะเพคะไอ้ไล่ ร้อยพวงมาลัยเลยเนี่ย
น้องอันแล้วก็
ฉันไม่ถนัดเลยเพคะพระพี่นาง
น้องบอลนะ
เดี๋ยวพี่สอนให้ก็ได้
สองศิลปินฝ่ายชายในทีมงาน
ดูสิ
โอ้
สวยๆเต็มไปหมดเลย
พี่ขุนแผน
ว่าไงวะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วที่เราทั้งสองเนี่ยจะได้ขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านสักทีนึง
ก็จะช้าอยู่ทำไมอ่ะรีบไปเถอะ
นั้นไปดีกว่าพี่
ฮะ
พี่ไม่กล้าเก็บเลยอ่ะเดี๋ยวมันฉันเก็บให้มันอยู่ไกลเกิน
ผู้หญิง
สาว
และที่สำคัญนะสวยเธอด้วย
สวยด้วย
เอาอย่างนี้ไหมล่ะมึงกับกูแบ่งกันคนละคน
เดี๋ยวเรารางวัลก่อน เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
น้องหญิงแต่งตัวสวยนะวันนี้
หม่อมฉันสวยสู้พระพี่นางไม่ได้หรอกเพคะ
อากาศก็ดีดอกไม้ก็สวยพี่ว่าพี่จะอยู่อีกสักพักเดี๋ยวก็ค่อยกลับนะจ๊ะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ได้สิเพคะอุ้ยพระพี่นางนู่นนู่นนู่นดอกดาวเรือง
ขอบคุณครับ พี่ขุนแผน
เอาอย่างนี้ผู้
สวยมากเลย
เอายังไง
หญิงสองคนแบ่งกันคนละคน
เพคะ ดอกเยอะใหญ่เพคะ
ถ้าอย่างนั้นมึงเข้าไปจีบกันเลย
ทีละคน
มีดอกกล้วยไม้ด้วย
ได้เลยพี่
จัดไป
เพคะกล้วยไม้เนี่ยเหมาะกับพระพี่นางมากเลยนะเพคะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย
อุ้ย ตายแล้ว
อะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยแขนแขนนะเธอแขน
แขน
นะ
อะแขน
แขนแขนอะไร
แขนเป็นโฟขอเป็นแฟน
ไม่ธรรมดาเอาอีกเอาอีก
ใครก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิเพคะ
เฮ้ย เฮ้ยพึ่งพึ่งพึ่งเกาะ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 พึ่งพึ่งพึ่ง
นี่ทุเรศ
พึ่งพึ่งอะไร
พึ่งรู้ว่ารักเธอ
โอ้โห ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนถอยมา
เป็นไง
ผู้จัดการเอง
จีบไม่เป็นเว้ย
ทุเรศ
เห็นเธอสองคนครั้งแรกนึกรัก
ตั้งตัวนะ
พูดตรงๆเลยอยากได้เธอสองคนเป็นเมีย
จะได้เป็นเมียงั้นเหรอ
พูดตรงไหม
ถ้าอย่างนั้นฉันจะให้
เฮ้ย
น้องหญิง
ตบหน้าเลยเหรอ
ทุเรศ
ปรับตัวนะ
ใช้กำลังหน่อยแล้ว
อย่าใครที่สุด ระวังตัวด้วยนะเพคะพระพี่นาง
ตัวนะจ๊ะ ตายแล้ว
นี่นะปากโพ แล้วไม่ขออภัย
ทำไมจ๊ะ
นี่ตบหน้าเอากูได้ใจดื้อ
มือไวนะเนี่ย
แม่
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเสียงอะไรดังแปะวะ
แม่
เสียงอะไรดังแปะ
มึงตบอะไรจริงจังเลยเนี่ย
อ้าวทำไม เครื่องหรือไง
เอากูก็เคืองนี่มึงตบจริงอ่ะ
เครื่องเหรอ
เออ
เออ
กดเหรอ ได้
เอาครับ
คืนนี้มึงอด
โอ้โห เฮ้ยอดเลยวะ
อันนี้ไม่รู้นะ
มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
ขอบคุณแม่สอนนะ
นี่นางตัดพอแล้วไม่ขออภัยนี่ตบหน้าเอากูได้ใจดื้อ
ถอยไปเดี๋ยวนี้
นี่ตบตัวก็ยิ่งตับเพราะว่ารักตื้อพมุบมับจับมือขอมามา
ยอมเป็นเมียพี่เถอะ
มาพูดจาหาเหตุ
เป็นเมียพี่เถอะ
คน ประเภทโรคจิต
จะยอมไม่ยอม
อายุก็น้อยเพียงนิด ใหญ่มีความคิดล่วงลับ
พี่นี้ก็หลง
กูขอคนนี้นะ
รักใคร นึกอยากจะได้ นวลน้องพี่อยากเป็นผู้ อยู่ประคอง จะกอดเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยตังใครอ่ะ
ตังตังตังพี่เอง
เฮ้ย หายไปสามพันนะ
นี่เดี๋ยวก่อนนะหายไปปะเนี่ย
พี่อยากเป็นผู้ อยู่ประคอง
ไปเดี๋ยวนี้นะ
จะกอดให้เสียงน้องแนะนำ
ถอยไปเดี๋ยวนี้
เป็นเมียพี่เถอะ
นี่เราไม่พร้อมยอมเป็นเมีย
มานี่
พี่จะให้เสีย ศักดิ์ศรี
จะยอมไม่ยอม
ไอ้พวก
ขอโทษ
หมูหมายังมี
เล่น
จงไปขยี้ ขย้ำ เอาไปเดี๋ยวนี้
มารักกับไอ้หนุ่มพนกวี
ยอมเป็นเมียพี่เถอะ
จะพาน้องนะบินนะเดินเที่ยว
ช่วยด้วย
เอาเข้าไป
จะเข้าทางโค้งทางเขียว
เฮ้ย
จะพาน้องเที่ยวรอบทำ
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้โหเอวดีเหลือเกิน
อะไรอ่ะ
แหม
ทีอย่างนี้เลยโชว์เอวจังเลยอยู่บ้านไม่เห็นจะได้เรื่องแบบนี้เลย
โอ้โห
ดูอีจังไรเขาพูดน่ะ
จริงไหมอ่ะ
อย่างน้อยกูก็ไม่ทำกับมึงคนเดียวหรอก
เอ้ย อันนี้
น้องหญิงเคลียร์เลย
เหมือนกับไป
นี่อย่าทำเป็นเก๊กแม่นางเอกลิเก
ทุเรศ
เดี๋ยวพากลับเมืองหน่อยเท นอนขัง
ช่วยด้วย
ว่างมือ
จะไปไหน
เอ้ย
ช่วยด้วย
อ๋อ
ช่วยด้วย
จะหนีไปไหน